สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลย วันนี้อยู่กับผม Kaitagon นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับพี่น้อง โอ้ซึ่งเราได้ทำการเอ่อ part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการไปนรกกันมาแล้ว แล้วก็มีของอีกมากมายให้เราเลือกสรรกันตรงนี้กันหมดเลย ซึ่งบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้สร้างเลยแม่งไปนรกซะแล้ว what the fuck ซึ่งวันนี้เราจะมาหาสัตว์เลี้ยงกันนะครับผมสัตว์เลี้ยงของเราวันนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อหมูนะหมู หมูเอามาเลี้ยงเล่นๆนะครับผม โอเคเก็บไปนี่เป็นซากหมูที่ได้มาโผล่ที่นี่แล้วก็ได้ตายไปแล้ว หมูที่นี่ก็ไม่ควรที่จะมาเกิดที่นี่นะเพราะมันจะเป็นอาหารของกูนะ <laughs> จะแดกดิบๆเลยก็ไม่ได้นะ ต้องเอาไปเผาก่อนอี แล้วก็เอาเพชรมา เพชรมาทำอะไรไม่ไม่ไม่เพชรมาทำอะไรไม่รู้ โอเควันนี้เราจะไปหาม้ากันนะเราจะไปยึดม้ากันโอเคเราเรามี diamond horse armor แล้วก็มี saddle แล้วนะ และที่สำคัญก็คือกูจะเอาม้ากลับมายังไง นั่นสิกูจะเอาม้ากลับมายังไงฮะ กูจะเอาม้ากลับมายังไงเนี่ยฮะ โอ้ยสงสัยต้องเอาม้าขึ้นเรือแหละนะ อืมจะลงบ้านยังไงวะเนี่ยลืมเลยเนี่ย ลงบ้านตรงไหนนี่ตรงนี้อ่าตรงนี้ไงจุ๊บโอเคลงบ้านมาเฮ้ย หมูเกิดมีหมู มีหมูเกิดที่นี่ด้วยนี่ หมูน้อยอยากเป็นอาหารของข้าไหมอืม อยากเป็นอาหารไหมไม่อยากเป็นหรอ อืม โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมูวิ่งหนีเลย หมูวิ่งหนีเลย โอ้ยมีหมูสองตัว โอเคเราจะตั้งชื่อนายว่าอืมหน้าเหมือนอะไรวะ หน้ามันเหมือนอืมโอเค แปะดูดน้ำโอเคชื่อแปะดูดน้ำแล้วกันเนาะตัวนี้ชื่อแปะดูดน้ำตัวนี้ชื่อแปะดูดเนื้อโอเค เดี๋ยวมานะไปเอามาก่อนนะไปเอามามาที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเราไม่สร้างบ้านใหม่เลยวะ เราเราควรไปสร้าง <laughs> เราควรไปสร้างบ้านใหม่ที่อื่นไหมเออ ไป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 สร้างบ้านใหม่ที่อื่นดีกว่าบ้านนี้ไม่แม่งไม่มีอะไรให้เรามาเล่นกันเลยนะ แม่งเอ้ยจริงๆเราไม่ควรอยู่เกาะที่นี่นะเราเราต้องจากลาแปะดูดน้ำกันไปแล้ว <laughs> โอ้โหแปะดูดน้ำกูไปแล้วโอเคเดี๋ยวเอาของที่มันสำคัญสำคัญกลับมาละกัน อืมของพวกนี้แล้วก็เออแค่นี้พอไหม เออแค่นี้พอ อันนี้อันนี้มาด้วยเอา ที เอ็น ที มาด้วยเอาระเบิดอ่าแร่แร่แร่แล้วก็เอาอืม นี่นี่แร่มาอีกแล้วก็เอาของ ตกแต่งมานิดนึง โอเคเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาให้หมด อ๋อแล้วก็แร่ที่ยังไม่ได้เผาแล้วก็ถังน้ำอันหนึ่ง เอ่อปลาการ์ตูนไม่จำเป็นอันนี้อ่า bone meal bone meal อืมโอเคหมดแล้วโอ้ย ทำไมมันไอ้นี่ล่ะเนี่ย โอ้ย แม่งไม่จะมืดอยู่แล้วเนี่ยต้องไปนอนก่อน นอนนี่ไม่ได้อีกนอนไม่ได้ เฮ้ยต้องรอเวลาไปดูน้ำมันจะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายไหมนะโอ้โหมันก็มาวิ่งเล่นอยู่ตรงนู้นมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคนอนกันก่อน แม่งเอ้ยนอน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  อ่าตื่นแล้วเช้าแล้วไปข้างนอกกันดีกว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไป เอาเรือไปข้างนอกไปตั้งฐานใหม่ดีกว่าแม่งเอ้ยที่นี่แม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยนะโอ้ยโอ้ยว่ายชนปลาว่ายชนปลาโอ้โหย อืม มันก็เป็นปลาน้อยนะปลาน้อยวางอยู่ตรงนู้นทำไมกันเยอะแยะ โลมาแถวนี้เยอะจริงๆเลยโอเค เออถ้าสร้างบ้านแถวนี้คงคงคงไม่ปลอดภัยแน่นะเพราะว่ามีมีพวกตัว เอ่อไอพวกที่มัน <laughs> ไอพวกที่มันอะไรวะ ไอพวกที่มันไอเนี้ยไออะไรวะฆ่าคนน่ะแม่งเลวจริงไอพวกเวรนี่เดี๋ยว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  เออสร้างบ้านตรงไหนดี อืมสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน นะโอ้ตรงนี้แจ่มเลย เฮ้ยตรงนี้ก็แจ่มอยู่โอ้โหแต่มันใกล้พวกนั้นไปปะวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสร้างรั้ว เฮ้ยแต่อยากสร้างบ้านตรงนู้นว่าแม่งมีอ่าวด้วยโอ้โห ไม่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  สร้างเอ่อตรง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 แถวนี้แล้วกันอ่าแถวนี้ อืมติดทะเลด้วยเป็นไง โอเคตรงนี้แหละที่เราจะสร้างบ้านกันใหม่ๆมา เออเราจะไม่สร้างบ้านเราจะเออเราจะวางของไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เราจะวางของไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเค จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่าเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ไปหาม้ามา เอ๊ะได้ข่าวว่าม้าอยู่แถวตรงโน้นใช่ไหม ม้าอยู่ไกลนู่นเลยใช่ไหม อืมม้า โอเคเอาหญ้าไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยว โอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวไปเอาม้ามาก่อนโอ้ลูกวัวน้อยลูกวัวน้อย หวัดดีลูกวัว เอ้ย เดิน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  เดินไปก่อน เออ เดินไปตรงนี้นิดนึง อืม เอ๊ะมาอยู่ไหนนะ มามามา นั่นไงทุ่งหญ้าแสนสวยงามโอ้ยเจอมาแล้วไปยึดม้ากันดีกว่าเจอมาแล้วนี่ไง นี่ไงโอ้โหมาแบบ double เชี่ยมาแบบ double เลย โอ้เจล โดมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้กูไม่ได้เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ ทำไมขึ้นไม่ได้ อ่าต้องใช้มือเปล่าขึ้นเหรออืมเอา รอก่อนรอก่อน รอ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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาดิได้ยังได้ยังได้ยัง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแม่งเอ้ยขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อีกทีหนึ่งเร็ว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 หายพยศสักทีสิวะ แม่งดื้อจริงๆมาเวน แม่งเอ้ยยังไม่ได้อีก อืม ต้องหมุนบนตัวม้าใช่ไหม แม่งยังไม่ได้เดี๋ยวกูฆ่าทิ้งแม่งเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย เร็วๆอ่าได้ร้อยได้แล้วได้มาแล้วโอ้โหเจ๋วอย่างสวยอะดูดิ อือ ทีนี้เราก็จะเดินไปไหนมาไหนได้ชิวๆแล้วนะฮะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปหาหมู่บ้าน NPC กันดีกว่า หมู่บ้านอยู่แถวนี้ไหมเนาะ อืม เฮ้ยผมว่านะ เราเอางี้กันดีกว่า <laughs> ออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของที่เหลือในกล่องนั้นมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยข้ามข้ามไปไม่ได้ว่ะม้า ต้องไปเอาวิ่งไปเอากล่องมาเองว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดม้าตรงนี้ก่อน จอดม้าไว้ก่อนอ่าจอดม้าไว้ อืมจอดไว้ โอเค ว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำไปก่อน อ่าโอเค เฮ้ยไก่ไก่ไก่เอามานี่เอาอาหารมา โอเคโดอาหารมา อ่าแล้วเราก็จะไปจากที่นี่กันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขวานมาก่อนอ่าขวานมา อืม พังขวานพังพังพังกล่องให้หมด เรียบร้อยโอเคไป โอเคไปออกเดินทางกันดีกว่า อืมบ้านไม่สร้างเอาแต่หาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยกูเนี่ยแม่ง <laughs> ไปโดของบ้านคนอื่นดีกว่าอ่ะมีมาแล้วกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไปขึ้นไปไป อืมอันนี้ไปไม่ได้ อย่าไปเลย นี่ไง นี่ไงปลาหมึกไม่เอาอ่ะแม่งเมื่อไหร่จะมีปลาหมึกใน Minecraft มีเนื้อปลาหมึกใน Minecraft วะเนี่ย โอ้เหมืองเหมืองเหมือง ระวังด้วยระวังด้วยต้องหาหมู่บ้าน NPC อยู่ก่อนวันนี้เอ้ยน่าจะมีนะเนี่ยไบโอมนี้เนี่ย ไบโอมนี้น่าจะมีหมู่บ้านอยู่นะ อืม โอ้ยแต่เอ้ยเจ็ดเคกระต่ายป้า โอ้กระต่าย กระต่ายเต็มไปหมดเอาเอาวิ่งลงเหมืองเอาวิ่งลงเหมืองเอาวิ่งวิ่งหมดเอาเอา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ขออืม เดินทั่วๆแถวนี้ก่อนอาจจะเจอหมู่บ้าน NPC เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเคเราต้องจำทางให้ได้เรามาจากทิศเออเรามาจากทิศทิศทิศ east โอเค อืมมาจากทิศ east นะ เดินเข้าไปอ่าบูรี่บลูเบอรี่เอ้ยเบอรี่ โอ้ยมันช่างรกรุงรังจริงๆเลยตรงนี้เนี่ยแม่งผ่านไม่ได้แน่นอนม้าเนี่ย เว้ยเอาไงดีเนี่ยอ่าไปไปไปขึ้นไป เราผ่านป่านี้ไปให้ได้เอ้ยมีม้าด้วย มาหน่อย มานี่จะไปไหน อ่าแดกกระดูกไหมแดกกระดูกไหม อ่าเรียบร้อยได้อาหารแล้วโอเคมานี่เลยตามปีมา เราจะตั้งชื่อว่าอืม แปะดูจิ๋ม เอ้ยไม่เอาไม่เอาแปะอะไรดี เออเอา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 ชื่ออืมชื่อ อืมแปะดูด แปะดูดเออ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 ไม่เอาไม่เอาไม่ชื่อแปะแล้ว <laughs> ไม่เอา เอาชื่ออะไรดี เอออืมชื่อชื่อชื่อเออช่างแม่งเถอะเราเราไปกันดีกว่าแม่งเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อเดี๋ยวมันก็วิ่งตามมาเองอะแหละแหมโอ้ยโอ้ย แกะเต็มไปหมดเลยอืม อ๋อปีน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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพ้นไบโอมนี้ยังเนี่ยโอเคยังไม่พ้นใช่ไหม อืม โอ้ยเย็ดเคภูเขาสูงมากเลยตรงนู้น อืม โอ้ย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 อืมติดป่าติดป่าติดฟ้า อืม เอไปทางไหนแล้ววะเนี่ยโอเคทางนี้ โอ้โหฝูงมาเต็มเลย ต้องให้อาหารซะหน่อยแล้วมานี่มาเป็นลูกสมุนของกูอ่ามานี่ จงเป็นลูกสมุนของกูซะมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่ เป็นลูกสมุนกูเป็นลูกสมุนกูเป็นลูกสมุนกู ล้างสมองนี่ไงนี่ไงมาอีกมาอีกอ่าเรียบร้อยลูกสมุน ได้ลูกสมุนเพิ่มแล้วอืม โอเคทีนี้เราก็ไป หาเอ้ยนี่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 ตีหมูตีหมู ตีหมูแดกมันเลยลูกแดกมันเลยลูกพ่อแดกมัน อ่าไล่ไล่ไล่โอ้ย ไล่แดกหมูกันชิบหายเลยเอาตีอีกตีอีกตีอีกเอาอีกเอาอีกแกะแกะแกะนี่ไงนี่ไงโอ้ย ลูกสมุนเราตามหาลูกสมุนอีกเยอะดีกว่าอ่าในป่านี้น่าจะมีเยอะอยู่ อืม โอ้ยเดี๋ยวติดติดติดทางนี้ติดอ่าทางนี้ไปได้โอเค โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอป่าเฮียนี่โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย ไม่เป็นไรระหว่างทางเราก็หาหมู่บ้าน NPC ไปนะ เราทำการเราจะทำการกวาดล้างหมู่บ้าน NPC ให้หมด แถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อืมมองที่สูงก่อนไม่น่าจะมีหมู่บ้านอยู่แถวนี้ ต้องเอากองทัพหมาเราไปบุกบ้านป่า <laughs> หมู่หมู่หมู่บ้านนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน หาทางโอ้ยทางระวังระวังเดี๋ยวตกน้ำตาย นี่ไงทางขึ้นทางนี้แจ๋ว อืม โอเคสงสัยตรงนี้ไม่เจอหมู่บ้าน NPC เลยเหรอนะ อืมไม่เจอไม่เจอ แล้วก็ต้องไปที่อื่นกันแหละนะ กระโดดขึ้นมาโอเคโอเคมากูเจ็บเลยเนี่ย ไม่เป็นไรยังไม่ตายเลือดเหลือน้อยอยู่เลือดเลือดยังลดน้อยอยู่นะ อ่าเปลี่ยนไบโอมแล้วทักทีเปลี่ยนไบโอมสักทีนะไอเวนอืม อืมโอ้ยโอ้ยเราจะข้ามน้ำได้ไหมเนี่ยโอเคข้ามได้อยู่ ข้ามได้แต่ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้โอเค โอ้ย ทุ่งหญ้าสวรรค์นะอืม มีอะไรแถวนี้ไหมเนี่ย ไม่มี โอ้ยกองทัพหมาเราเยอะนะเนี่ยแจ๋วเลยโอ้ยมีม้าตัวใหม่ว่ะ ม้าตัวใหม่เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราใช้ม้าตัวนี้ตัวเดิมๆนะ อืม ตรงนู้นเป็นภูเขาไม่ไปไม่ไป ไม่ไปมาไม่เอา เอออุ้ยปลาหมึกเต็มเลยวะเนี่ยไอ้เชี่ยปลาหมึกเกยตื้นหรือไงวะเนี่ยปลาหมึกมาทำเชี่ยอะไรในแม่น้ำเนี่ยฮะ มีปลาหมึกในแม่น้ำด้วยเหรอ อ่ะ มีกระเชื่อเลยจริงๆกองทัพหมาก็ตามกันมานะ เออ เดี๋ยวจะสะสมหมาไปเรื่อยแล้วก็จะเอากองทัพหมาไปบุก ไปบุก Ender Dragon เอ้ยผึ้งนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวผึ้ง ผึ้ง โอ้พระเจ้าช่วยต้องมีรังผึ้งอยู่แถวนี้แน่นอน รังผึ้งอยู่ตรงไหนนะ รังผึ้งอยู่ตรงไหนนะ ไม่มีผึ้งกูฆ่าผึ้งเลยแล้วกันนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โอเค ไม่เจอรังผึ้งว่ะจะเอาละจะเอาน้ำหวานซะหน่อยเฮียลูกเฮียเพื่อนผึ้งนี่วะเพื่อนผึ้งนี่วะวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่ากูไปแล้ว โอเค วิ่งออกมาตรงนี้อืม โอเค ไม่เจอหมู่บ้านเลย ไม่เจอหมู่บ้านเลยสักหมู่บ้านเดียว แม่งเอ้ย ทำไมมันหาหมู่บ้านยากขนาดนี้โอ้ยเลวีนี่ว่า อย่างสูงเลยว่ะ โอ้ยโคตรสูง หมาจะตกลงไปนะหมาจะตกลงไปนะ ต้องการกองทัพที่อันเกรียงไกรเข้าใจไหม อืม อืมตรงนี้ไม่น่าจะเจอแล้วต้องหาแกะมาทำเอ่อนี่ไงแกะเจอแล้ว เอามาเลยลูกฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันเอาเลยเอาเลยกัดมันกัดมันกัดมันสวยสวยเอาอีกเอาอีก เรียบร้อยเอาเลยเอาอีกเรียบร้อยเรียบร้อย นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเลยฆ่ามันฆ่ามันสวย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเควันนี้นอนนี่แล้วกัน อืมนอนนี่อ่ะม้าม้าก็เออม้าก็จะตกลาวานะ ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะ ม้าจะตกลาวานะเว้ยโอเคไป วันอื่นโอเคเฮ้ยตรงนู้นน่าจะไปได้นะ ตรงนู้นน่าจะไปได้อยู่นะอาจจะเจอหมู่บ้านก็ได้นะ โอเคเราลองวิ่งไปก่อนเดี๋ยว ม้ามึงมานี่ก่อน อืมมานี่ โอเค อืม เอ่อ อืม ไม่เจออะไร ต้องเอากองทัพม้าแล้วไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี น่ะนะ อืมอยู่ไหนนี่ อยู่ไหน เฮ้ยอะไรวะน่ะน้ำแข็งเหรอ เฮ้ย เฮ้ยน้ำแข็งมาได้ยังไง โอ้น้ำแข็งเฮ้ยมีเต่าด้วย มีเต่าด้วยนี่ โอ้เต่า โอเคเราอย่าเพิ่งไปสนใจเต่าเราจะหาหมู่บ้าน NPC มาระเบิดกัน อืมจะยึดครองหมู่บ้าน NPC แห่งนี้ ไม่ให้มันอยู่บ้านของตัวเองนะ อืมอยู่จากมุมสูงน่าจะเห็นหมู่บ้านนะ เจอไหมไม่เจอว่ะ โอเค ไม่เป็นไรเดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้โหเฮียใครมาทำหลุมตรงนี้วะเนี่ยอืม อืม อืมขึ้นไป โอ้ยติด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 โอ้ยขึ้นไปที่สูงกว่านี้ โอเค โอ้ยโอ้ยหมาเจ็บหมาเจ็บโอ้ยตรงนี้ไบโอมนี้อีกแล้ว เราต้องเจอกองทัพหมาเราเพิ่มอีกแน่นอนนะ อืมเดี๋ยวหาหมาเลยดีกว่าตรงนี้ อ๋อ ไม่เจอครับหมู่บ้าน อืม วิ่งเข้าไปตรงนี้ เอาอย่าอย่าอย่าสิอย่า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 โยกหัวข้างบนดิเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมาป่าโอ้มันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะแม่งเอ้ย โอ้ยนี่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  ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ เอาวิ่งหายไปแล้วโอ้โหหมาสีแดง โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ นี่ไงมานี่ก่อนแม่งวิ่งไวจังวะ แม่งเอ้ย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปหาหมามาขาวๆมาฆ่าพวกมันก็ได้ ไอ้หมาเวน อืมทางนี้ไม่น่าจะเจอหมู่บ้านอะไรนะแต่เจอภูเขาอันเบ้อเร่อเลย Holy shit Holy shit ภูเขายังสูง เฮ้ย โอ้มีเห็ดด้วยตรงนู้น โอ้ โอ้ยตรงนี้บ่อลาวานี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนอ่าขึ้นไปข้างบนโอเคขึ้นไปข้างบนอ๋อวิธีการเดินป่าตรงนี้ก็คือก็คือมึงต้องวิ่งมาข้างบน ข้างบนอันนี้เข้าใจไหม อ่า อ่า กระโดดขึ้นไปอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงหูย อ่าเอาล่วงล่วงล่วงเอาล่วงป่าเอาล่วงป่าเฉยเลย โอ้ยเห็ดเต็มไปหมดเลย เห็ดเต็มไปหมดเลย อือหือเดินป่านี่นี่มันดีจริงๆเลย โอ้จะได้วิ่งวิ่งวิ่งอยู่บนใบไม้ อ๋อ เดินเดินไปเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เดินทางไกลซะเหลือเกิน กองทัพหมาแล้วก็วิ่งตามมาเรื่อยๆโอ้ยไม่เจอเลยว่า ทางไหนมันจะมีสิทธิ์เจอหมู่บ้าน NPC บ้างนี้ อืม นี่กูเลย เออ เออ โอ้ โอ้ ว้าว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอ้ ไม่เจอเลยว่ะ อุ้ยแต่เจอ ดอกไม้ เต็มเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยลา โอ้ ลาน้อยตัวนิดเดียวเองนี่ฝากด้วยนะน้องๆฝากด้วยค่าเด็ก ค่าเด็กค่าเด็กเอาเลยสวย แจ๋วแจ๋ว <laughs> ค่าเด็กแจ๋วเลย แม่สนุกจริงๆอืมอ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ยนี่ไงป่าป่านี้อีกแล้ว ป่านี้อีกแล้ว โอเคได้อยู่ ป่านี้อาจจะเจอหมู่บ้านนะเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ยฮะต้องเจอสิวะ เจอให้ได้ต้องเจอให้ได้ ไม่เจอเราเรากลับบ้านไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกูจำทางกลับบ้านไม่ได้เนี่ย อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมขึ้นไป ไม่เจอเลยว่ะ ไม่เจอกันเลย ไม่มีทางเจอ กูกลับมาที่เดิม โอ้ ไม่เจอเลย เฮ้ยเจอหมา เจอหมา เจอหมาแต่เราไม่เอา เจอหมูด้วยเจอหมูเราก็ไม่เอาเราจะเอาหมูบ้านอย่างเดียว อืม เออขึ้นไปตรงนี้ โอเค โอ้เจอแล้วเจอหมู่บ้านแล้วนี่ โอ้ในที่สุดเจอหมู่บ้านสักที อ่าทำอะไรกันอยู่ฮะอันนี้อะไร ดาบ unbreaking อ๋อแลกกันสิบห้าอันกูยังไม่มีสักอันเลยเนี่ย อืมในที่สุดก็เจอหมู่บ้านสักที โอ้ยอันนี้ sharpness หนึ่งโอ้ แพงไปอันเนี้ยอยู่กันสองสามคนเองเหรออืม ไหนมีอะไรให้โดบ้างอ๋อมีเตียงนอนโอเค ในสุดก็เจอหมู่บ้านสักทีโอเคไม่ potato นะฮะ ก็จะเจอนะฮะโอ้โหมาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปหน้านะผมเพราะคลิปนี้มันยาวแล้วตัดก่อน